น่าจะไม่ต่ำกว่า ชั่วโมง นานแล้วผมไม่รู้
แล้วก็พลิกศพ
สัญญาณ
นี่เหรอ อ่าได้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 แล้ว
ตรงนี้แหละ ตรงนี้เลยครับตรงนี้แหละ
แย่ทำไมอ่ะ แย่แย่คนเดียวเขาบอกมาได้แล้ว
แย่จริงหลัง
บริษัท ตรงนี้จะ
พรุ่งนี้ก็ได้เพราะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราได้เดี๋ยวเขา ขอแพทย์
อะไร เคลียร์คนก่อน
เคลียร์คนก่อนแล้วถ่ายรูปเขาไม่ให้
โอเค
เดี๋ยวขวาออกได้เลย
มีน้องสาวอยู่ที่บ้านครับ
เป็น
ผู้จัดการ
เสียใจด้วยนะ ก็เป็นโรคประจำตัว
เขามีโรคประจำตัวตอนแรกก็ว่าจะให้เขากลับไปอยู่พักผ่อนที่บ้านแล้วแต่เขาก็แบบเป็นห่วงอะไรหลายๆอย่าง
แต่เขามีครอบครัวไหมน้อง
มีครับเดี๋ยวแม่เขาเดินทางมา
แต่งงานหมายถึงแต่งงาน
อ๋ออันอันนี้ไม่มีครับไม่แต่ง
แม่แม่จะมา
ก็ลักษณะก็คือ นั่งไม่ใช่ไม่ไม่สะดวก
พอดี
นั่งบน
นึกว่านึกว่าจะแบบเครื่องนั่งเนี่ยพอเผอิญเขาออกมาจากในไลน์ตอนเที่ยง พยาบาลก็หิ้วเครื่อง เอ อี ดี มาแบบว่ามากระตุ้นอ่ะปั๊มอ่ะ จับชีพจรแล้วไม่มี
เนี่ยผิวเป็นแบบนี้เหมือนกันโรคเดียวกันเลยครับ
แล้วมีน้องก็มีพี่น้องอีกคน
มีมีน้องสาวอีกคนนึงครับ
แล้วน้องสาวเป็นไหม
ไม่เป็นครับ